ที่จริงแล้วเขาไม่ปล่อยให้ มัวจิตนึกคิดจินตนาการแล้ว มันอยู่ในหลักที่เราต้องศึกษาไง ในขณะที่เรา ทรงอารมณ์อยู่เนี่ย เขาไม่มัวแล้วไม่มัวปล่อยให้จิตมันนึกคิดจินตนาการแล้ว ต้องระลึกลงฐาน ที่เราศึกษากันเป็นวิชาไง การระลึกลงฐานโยนิโสสังเกต กำหนดอย่างรู้ที่ฐาน เฉพาะหน้าก็ฐานกาย ฐานกายที่เรา สัมผัสได้ทุกเมื่อครับ สัมผัสได้ทุกเมื่อการระลึกลงเนี่ยฐานกายเป็นฐานหยาบ เป็นร่างกายของเรานี่แหละ ร่างกายของเราทั้งหมดเลยทุกส่วน ของกายของร่างกายเราเนี่ย เอาไว้เป็นที่คือระลึก จิตลงฐาน การระลึกคือหน่วงลงพระเดชคุณพระใหญ่ใช้คำว่าหน่วง โยนิโสสังเกตมันเป็นหลัก การศึกษาครับ ถ้าเราระลึกหน่วงโยนิโสสังเกตที่ฐานเนี่ย บ่อยๆก็จะเกิดความชิน ถ้าเราไม่หมั่นระลึกลงฐาน จิตมันก็นึกคิดอย่างเดียว อยู่กับธรรมชาติจิตเขาเลยธรรมชาติจิตเขาต้องนึกคิดจินตนาการนะธรรมชาติของเขา ลงไปถามทุกคนเลยครับทุกคนก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ธรรมชาติจิตต้องนึกคิดจินตนาการหมดทุกคนนะครับไม่ว่าเด็กเล็กขึ้นมา อายุเท่าไหร่ก็ยังมันก็นึกคิดปกติ ความแก่ของจิตไม่มี ไม่มีเลย ความแก่ของจิตนี่ไม่มีเลยมัน ที่ร่างกายเรา ที่แก่นี่คือร่างกายของเราเฉยๆเซลล์เขาตายเซลล์ร่างกาย ทุกขณะทุกขณะนะครับเซลล์มันตายทุกขณะทุกขณะจนแก่ตัวถึงเห็นชัดไง เซลล์เขาตายแต่จิตเราไม่ตายเลยนึกคิดจินตนาการอยู่ตลอด นึกคิดจินตนาการอยู่ตลอดเลยนั่นคือความรู้สึกนึกคิดจินตนาการ วงจร จิตที่นึกคิดจินตนาการทุกขณะเนี่ยธรรมารมณ์ก็เรียกจิตนอกก็เรียก กิเลสก็เรียก เรียกหลายอย่างนะครับนะ เป็นอัตตาตัวตนหมดนะครับ เป็นอัตตาตัวตนหมด มันเป็นอัตตาตัวตนอย่างไร แค่นี้ที่ให้มากำหนดอย่างรู้ การระลึกการดวงโยนิโสสังเกตที่ฐาน เป็นหลักสูตรที่ เบสิกพื้นฐานเนี่ยคือการเริ่มต้นที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้องนะการระลึกลงฐาน คือเราจะออกจากอารมณ์ปรุงแต่งจินตนาการนะ ออกจากวังวนก่อน ออกจากวังวนก่อนเพราะจิตนึกคิดเราเนี่ยทำงานวนหมุนเวียน เป็นสันตติสืบเนื่องเป็นความรู้สึกนึกคิดสืบเนื่อง ธรรมชาติจิตทุกคนนะครับแบบทุกคนเลยนะ ไม่ยกเว้นเลยนะครับ นึกคิดจินตนาการหมุนเวียน การนึกคิดก็เป็นสัญญานะ สัญญา จำหน้าลูกจำหน้าหลาน จำหน้าสามีภรรยาอะไรเนี่ยครับแม้ทั้ง อยู่ หรือล่วงลับไปแล้วก็ช่างสัญญากระผูกมัดรัดตึงอยู่ตรงนั้นตลอดไม่ว่าไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะตามอยู่ตลอดเวลามันอยู่ในจิตเรามันผูกพัน ที่ร่างกายเรามาอยู่วัดนะสังเกต ก็ยังคิดถึงอยู่ตลอดนะ คิดถึงคนนู้นคิดถึงคนนี้ จึงอยู่กันแบบไม่ได้ถาวรเนี่ยอยู่วัดเนี่ยมีความสุขนะครับเขาเรียกว่าสลัดเครื่องพัฒนาการออกมาแล้ว มีความสุขแต่เราทำให้ทุกข์เองไง เนี่ยตรงนี้ครับ เขาไม่ได้มาอยู่กับเราแล้ว เครื่องพันธนาการมีพ่อมีแม่สามีภรรยาลูกหลาน สังเกตเดี๋ยวเราสลัดมาแล้วร่างกายเรานะไม่ได้ไปพูดไปคุยอะไรแล้วไม่เห็นหน้ากันแล้ว มาอยู่วัดน่าจะสงบนะ เราสังเกตดูเนี่ย ไม่สงบเนี่ย เราก็สังเกตดูทำไมถึงไม่สงบ ควานหาดิศึกษา หาเหตุผลไงมันทำไมถึงไม่สงบ มันน่าจะสงบ น่าจะมีความสุข ไอ้มาอยู่วัดมันน่าจะมีความสุข ความสงบสงัดน่าจะมี ความสงบในด้านกาย ที่เราไม่ต้องการเห็นบุคคลนู้นบุคคลนี้อะไรเงี้ย เขาไม่เห็นแล้วไม่ได้สัมผัสด้วยสายตาแล้ว จนผูกพันในด้านจิตมาเขาเรียกสัญญากรรม มาอยู่วัดไปอยู่ป่าอยู่เขาแล้วก็ช่างเถอะเคยไปอยู่อ่ะโอ้ยเดี๋ยวมันให้ออกมาจนได้อ่ะ คำควรคิดถึง เหงาเห็นไหมฮะมันอยู่คนเดียวไม่เป็นเหงา มีหมดนะครับนะ นี่คือธรรมชาติจิตเขาทุกคนเป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่ทำความเข้าใจเนี่ย โอ้โห ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่สงบนะครับ ที่พูดที่เคยไงเราเคยศึกษาแล้ว เคยศึกษาแล้วเคยสังเกตแล้วกระบวนการของจิต ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่สงบนะครับความสุขไม่มีเลย อยู่ตรงไหนก็ได้ไปในประเทศไทยหรือว่ายันไปประเทศนอกครับที่ ไปเลยครับไม่มีใครตามไปแต่ความสุขไม่มีเลยความสงบไม่มี สัญญามันจี้เราอยู่ในจิตอยู่ตลอดเลย นี่คือธรรมชาติ สัญญากรรมมันผูกพัน สัญญากรรมผูกพันนี่คือเรา ผูกพันกับใครมาตั้งแต่สมัยไหนครับ เอาแค่ชาตินี้นะ เอาแค่ชาตินี้ พูดถึงเราผูกพันกับใครมาเริ่มต้นกับบิดามารดาพ่อแม่ พี่ป้าน้าอา ญาติพี่น้องเราต้องเจอหมดนะครับเนี่ยก่อนเราจะโตมา เจอหมดเลยทุกคนนั้นที่เป็นญาติพี่น้อง ตั้งห่างกันมาโตมามีการเรียนมีการศึกษา มีงานทำมีครอบครัวก็ยังตามมาอยู่นั่นแหละ มันเป็นสัญญาจำเห็นอะไรผูกพันเห็นอะไรผูกพัน นี่คือธรรมชาติจิตนะครับเราไปบังคับอะไรไม่ได้เลยนะครับนะที่ว่าเนี่ย เขาผูกพันมาอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติไง มันเป็นธรรมชาติของจิตธรรมะคือธรรมชาตินะครับที่พูดเนี่ยธรรมชาติของจิตนึกคิดจินตนาการผูกพันนี่คือธรรมชาติเขาเลย ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดนะ สัญญาจิตมีหน้าที่นึกคิด ผูกพันสัญญาจำผูกพันปลูกฝังอยู่ในสัญญาจิตหมด อยู่ในขันธ์ห้าหมดเลย เป็นวงจรหมุนเวียนสันติสืบเนื่องนึกคิดไม่มีสิ้นสุด การนึกคิดมีสิ้นสุดไหมไม่มีนึกคิดอยู่ตลอดเวลา และการนึกคิดนะถ้าเราวิจารณ์อีกทีหนึ่ง นึกคิดเรื่องเดียวไหมเอาไม่ได้เรื่องเดียวอีกนะ พอเรากำหนดอย่างรู้เอามันสลับกันนี่เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับเดี๋ยวนึกคิดเรื่องอื่นอีก เดี๋ยวก็นึกคิดเรื่องอื่นอีกในจิตนึกคิดจินตนาการมีอะไรบ้างแบบวิจารณ์จิตแหละ มีสัญญาผูกพันใครมาเห็นหน้าหมด เห็นนี้เห็นหน้าพ่อสลับหายเดี๋ยวเห็นหน้าแม่ก็หาย เดี๋ยวเห็นหน้าลูกเห็นหน้าละอ้าวหายไปอย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องจินตนาการนะครับเคยทำอย่างงู้นเคยทำอย่างนี้กันมาสมัยนู้น อยู่ในสัญญาจิตเรากำหนดที่มือเคลื่อนไหวขณะญาณได้เห็นมือเคลื่อนไหวขณะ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  ได้เห็นจิตที่นึกคิดจินตนาการปรุงแต่งควบคู่กันไปมาโยนิโสสังเกต ไม่ได้เห็นกายโดยเห็นจิตโดยญาณเป็นฝ่ายเห็น เนี่ย โยนิโสสังเกตมันจะเห็นมือเคลื่อนไหวขณะขณะขณะเห็นจิตนึกคิดจินตนาการไปด้วยขณะ โยนิโสสังเกตให้แยบคายก็จะเห็นเรื่องพวกนี้ เอามันมีกายตัวหนึ่งจิตตัวหนึ่งทำงานเรื่องกัน จิตนึกคิด ไม่มีตัวตนมันจะเห็นแล้วจะเห็นกายแต่เห็นจิตนึกคิดไม่มีตัวตนได้ ถ้าเราไม่เห็นกายนะถ้าเราตกฐานนะครับ วิปัสสนาญาณถ้าเราทิ้งกายแล้วเนี่ยความเห็นต้องผิดหมดเลย คาดเคลื่อนหมดเลยไม่มีถูกเลยไม่ได้เป็นวิปัสสนาญาณที่ลงตัว พิจารณากายในกายคือเรามาศึกษาไงเราไปข้ามช็อตเองเราไปนึกคิดเองก็ถูกต้องไง เราไปเชื่อเอง เชื่อสิ่งที่ผิดไง ผิดก็ผิดมาตลอดเลย ก็หลักสูตรก็บอกว่าพิจารณากายในกายเนี่ยเวทนาในเวทนาจิตในจิตฐานธรรมในธรรมทั้งที่สี่สถาน มันมีกายนอกและกายในกายนอกคือธาตุทั้งสี่คือร่างกาย องค์ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเป็นองค์ประชุมเป็นร่างกายอวัยวะทุกส่วนตับไตไส้พุง น้ำเลือดน้ำร้องน้ำลาย เกี่ยวกับธาตุทั้งสี่หมดเลย สังเกต อะไรสังเกตคนที่ตายเขาออกไปมา ความรู้สึกอาการห้าออกไป แต่ทิ้งร่างกายไว้หมดเลย ทิ้งร่างกายไว้และทุกคนไหมทุกคนเลยไม่ได้ยกเว้นเลย ความรู้สึกออกไปและขันธ์ห้าออกไป แต่ทิ้งกายอยู่เพียงแค่มาอาศัยเท่านั้นเอง เราเพียงแค่มาอาศัยสิ่งนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสัมผัสได้ไหม ก่อนตายอ่ะ กระทั่งที่เรามีชีวิตนี่เข้าถึงก่อนได้ไหมว่ากายตัวหนึ่งจิตตัวหนึ่ง มาอาศัยร่างกายนี้อยู่ ให้เกิดญาณปัญญาทำได้ มันเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ในปัจจุบันทั้งที่ว่าเรามีชีวิตอยู่เนี่ย ในเรื่องนี้ พุทธศาสนาเนี่ยวางระบบไว้ดีแล้วครับ วางระบบไว้ดีแล้วเพื่อให้เราศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลยนี่คือแก่นของพุทธศาสนา ซึ่งมีสิ่งที่ลี้ลับเรื่องพวกนี้ครับให้เราศึกษาโดยตรงเลย แต่เราไม่เข้าใจในพุทธศาสนาเราไม่ได้ศึกษาไง ระบบในพุทธศาสนาเนี่ยมีหมดแล้ว ให้เราเข้าหลักสูตรเข้าถึงนี้ กำหนดรู้ทุกข์ให้สุดสายบ่งบอกชัดเจน เพราะคนเราทุกข์ไหมถ้าเราทุกข์เนี่ย เขาให้กำหนดรู้ทุกข์ ให้สุดสายอีก การทุกข์มันเกิดอย่างไร การพอใจไม่พอใจก็คือทุกข์อยู่แล้ว ไม่พอใจก็คือทุกข์ ไม่ได้สิ่งที่หวังก็คือทุกข์ พันภาคสิ่งที่เรารักก็ทุกข์อีก มันมีแต่ทุกข์นะครับเนี่ยสภาพจิตเรา ตัณหาไม่มีสิ้นสุดเลยอยู่ในโอ้มันไม่มีสิ้นสุดนะ เพราะเรากำหนดอย่างรู้แล้วมันทำงานสืบเนื่องกันเราไม่พูดขึ้นมาแต่เห็นจิตทำงานสืบเนื่องหมดเลย ถ้านึกคิดเฉยๆมันเป็นแค่มโนครับ มโนนึก มันนึกคิดนั่นแหละครับเรียกมโนกรรม มโนกรรม ก็คือมโนนึกอะครับมันนึกคิดอะ งั้นเรานึกคิดอยู่ตลอดไหม เราทั้งโอ้ไม่พูดแต่มันนึกอยู่ตลอดเลยมันคิดอยู่ตลอดนะ แต่ทำนู่นแต่ทำนี่เห็นหน้าคนนู้นเห็นหน้าคนนี้มันอยู่ในการวุ่นวายอยู่ในจิตเราหมด นี่คือธรรมชาติจิต เป็นเราทั้งหมดเลย เป็นเราทั้งหมดจะไม่วุ่นวายอย่างไร จะไม่วุ่นวายยังไงธรรมชาติจิตมันวุ่นวายอยู่แล้วมันไม่สงบนั่นคือธรรมชาติของเขา มันในสัญญาจิตมัน มีสัญญาผูกพันหมดเนี่ยในทุกคนแหละไม่มียกเว้นเลย นะมีลูกมีหลานสามีภรรยาเนี่ยเขาเรียกเครื่องพันธนาการผูกพันรัดตึงหมด ผูกพันรัดตึงหมด เราจะสลัดอย่างไร ในเครื่องพัฒนาการถ้าสลัดความสงบก็จะเกิดเห็นไหมครับ ถ้าไม่สลัดความสงบก็ไม่เกิดเนี่ยมันเราไม่มี